ปล่อยให้ลอยละลอย ลอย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 
ปล่อยให้ลอยละลอยไปลอยลอยลอยทำว่าทางของฉันไป
ปล่อย
ตัวฉันเป็นก็ว่าวก็ได้ เจอกับเธอก็เลยลำบากดาวตั้งหน้าหัวใจ ไปให้ลอยละลอยไปลอยลอยลอยแต่ว่าทางของฉันไป ตัวฉันเป็นก็ว่าวก็ได้
หนู
เจอกับเธอก็เลยลำบากเราจังหน้าหัวใจ จบแล้วค่ะแม่
แล้วมีเพลงอะไรอีกคะ
ต้องเริ่มจาก ฉีดเชื้อไม่ไหวนะ แล้วก็ติดเชื้อไม่ไหวดีกว่าอยู่ในกันอะไรไหมถ้าเธอไม่รีบแลเธออยากไม่เชื่อกับใจยังไม่สบายอะไร
อืม
ต้องเราไม่จบนะ
อืม
เธอไม่ไหว คุณดูเด็กกันเจ็บยังไง ถ้าเธอไม่รีบแล ก็ยังไม่เจ็บกับเธอยังไม่สบใจคนไหน
ไม่มีใครก็ตาย
ไม่มีใครว่าตาเพียงขอคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ใจพอไม่รักตัวเองรักเองเจ็บเองสบายก็ไปตัวกันเป็นน้องก็เป็นของเขาเขาไม่เอาเขาก็ไปรักเขาเองให้คนที่เอาไว้กับตัวเอง เราหายไปกับไปเสียใจ